สวัสดีครับ MCOT DOT NET กับผมพีรพลอนุตรโสตหรือโยแวร์นะครับ คืนวันศุกร์ที่ 17 ถึงคืนวันอาทิตย์ที่ 19 กรกฎาคมนี้ ธนาคารกสิกรไทยแจ้งงดให้บริการเพื่อปรับปรุงระบบนานถึง 48 ชั่วโมงครับ กระทบลูกค้าเงินฝาก 15 ล้านบัญชี ถือเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญของธนาคารยุคใหม่และการใช้เทคโนโลยีครับ การปิดปรับปรุงระบบของธนาคารไม่ใช่เรื่องผิดปกติครับ ส่วนใหญ่จะทำในช่วงกลางคืนและเป็นเวลาสั้นๆ แต่ครั้งนี้ธนาคารกสิกรไทยปิดนานเป็นวันๆ เนื่องจากเป็นการเปลี่ยนซอฟต์แวร์ด้านระบบเงินฝาก ซึ่งเป็นบริการหลักจากระบบเดิมที่ใช้มานานกว่า 20 ปี
ครั้งที่มีการอัปเกรดเนี่ยก็จะต้องมีการปิดระบบชั่วคราวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะระบบที่ให้บริการลูกค้า ที่เป็นธุรกรรมประจำวันเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องหยุดธุรกรรมเหล่านั้นนะครับแต่เนื่องจากเป็นระบบเงินฝากเนี่ยเราก็เลยต้องใช้เวลานานนิดหนึ่ง
ส่งผลให้หลายบริการใช้งานไม่ได้ชั่วคราวได้แก่บัตร ATM บัตรเดบิต ตู้ ATM ตู้ฝากเงิน ตู้ปรับยอดสมุดบัญชี ธนาคารทางอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด เช่นธนาคารออนไลน์ แอปธนาคารบนมือถือ รวมทั้งสาขาของธนาคารกสิกรไทยทั่วประเทศ แต่บัตรเครดิตยังใช้ได้ตามปกติ การปิดระบบดังกล่าวจะเริ่มดำเนินการในเวลา 22 นาฬิกาคืนวันที่ 17 กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันศุกร์ ต่อเนื่องถึงวันเสาร์ทั้งวันและวันอาทิตย์ทั้งวันไปจนถึง 22 นาฬิกา
ปิดระบบที่ใช้เวลานานนั้นหลักๆแล้วก็มีการโอนย้ายข้อมูล แต่เวลาที่ใช้เยอะที่สุดจริงๆในขั้นตอนนี้คือการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลของลูกค้าตรวจซับซ้อนครับตรวจตั้งแต่ยอดรวมนะฮะยอดรวมกลุ่มบัญชีและลงไปถึงกับรายการที่ทำในแต่ละรายการเลยนะครับ ว่าถูกถ่ายมาอย่างถูกต้อง
ก่อนหน้านี้ธนาคารกสิกรไทยต้องซ้อมจำลองสถานการณ์มาแล้วหลายรอบ จนทั้งเครื่องและทั้งพนักงานทุกคนทั่วประเทศทำงานในระบบใหม่ได้โดยไม่มีข้อผิดพลาด จึงปักหมุดวันย้ายระบบจริง โดยยืนยันว่าไม่มีประเด็นน่ากังวลอย่างที่แชร์กัน
ก็มีความเข้าใจผิดว่าครั้งนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนวิธีการคิดดอกเบี้ยเปลี่ยนเลขที่บัญชีอันนี้ไม่จริง ไม่มีการเปลี่ยนวิธีการคิดดอกเบี้ยสูตรการคิดดอกเบี้ยเป็นสูตรมาตรฐานอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ เลขที่บัญชีก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
สำหรับระบบเงินฝากใหม่นอกจากมีประสิทธิภาพรวดเร็วขึ้น ทำงานได้ต่อเนื่อง 24/7 แล้ว ยังเป็นไปตามแนวโน้มของโลก คือการรองรับการใช้งานออนไลน์มากขึ้น รวมทั้งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์สวมใส่ในอนาคต
เป็นระบบที่จะรองรับโลกอนาคต ที่โลกในการใช้บริการธนาคารนั้นจะถูกย้ายไปเป็น digital banking ในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นมือถือหรืออีกหน่อยอาจจะมีพวก wearable คือพวกนาฬิกานะครับที่ติดอยู่กับตัวลูกค้าและต้องการจะเห็นรายการทำรายการผ่านเครื่องมือเหล่านั้น
ธนาคารคือศูนย์กลางเม็ดเงินดิจิทัลจำนวนมหาศาลซึ่งจะช่วยขยายโอกาสให้ธุรกิจทุกระดับได้อย่างก้าวกระโดดครับ ผมโยแวลาไปก่อนสวัสดีครับ